ตัว อาหารของเราลงไปนะครับตัวของเราลงไป นะครับ นะครับ เป็นข้อแนะนำนะครับทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ เปื้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับถือว่าแถม นะครับ เดินได้แต่ให้ขาด นะครับ
ปกติเวลา ปิดก็คือต่อเนื่องเลยใช่ป่ะคะคนนี้ทำเสร็จแล้วก็มานี่เลยใช่ป่ะ
บางทีถ้าสมมติเราไม่ทันเราก็จะปิดไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ซ้อน อันนี้เดี๋ยวหนูลอง
ถ้าในกระบวนการผลิตจริงๆนะครับจะแบ่งแยกออกเป็น คนช่างคน packing แล้วก็ คนลำเลียงผลิตภัณฑ์นะครับจะแบ่งเป็น 3-4 ส่วนนะครับแบ่งหน้าที่กันนะครับ หนึ่งคนหนึ่งอย่าง เพื่อให้มีความคงที่นะครับ นี่ก็จะเสร็จแล้วครับหนึ่งกระปุก นะครับ ใช่ครับมันจะเป็นอลูมิเนียมแปะไว้ก่อนนะครับหนึ่งชั้นแล้วก็จะเป็นฝา ปิดบรรจุภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเพื่อเราจะแปะ ฉลากนะครับ
เอาเขาขอดู
กระปุกแบบนั้นราคาเท่าไหร่
7 บาทครับ
No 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 ไม่ใช่ที่ว่าแพ็คแล้วอ่ะ
แพ็คแล้วที่เราจำหน่ายใช่ไหมครับ
อันนี้น้ำพริกปลาทูฟูจะขายอยู่ที่80 บาทค่ะ ขนาด 60 กรัม
สินค้าเกรดพรีเมียมครับไม่มี3 อย่างร้อย นะครับเรา
อ้าวก็ชนอะไร ล้อชนอะไร
เฉพาะบรรจุภัณฑ์ก็10 บาทแล้วครับแล้วก็ฉลากอีก3 บาท
7 บาทนี่คือรวมไอ้ฝารวมอะไรยังไม่ใช่เฉพาะ
ไม่รวมครับไม่รวม
ตัวกระปุกอย่างเดียว
ครับ ครับรวมทุกอย่างแล้วประมาณ10 บาทครับเฉพาะบรรจุภัณฑ์นะครับแล้วก็สลากไอ้ฉลากด้วย นะครับ อันนี้จะเป็นกระปุกเล็ก